สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับที่ YouTube Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนะครับท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาใดนะครับสามารถร่วมสนุกกับผมในกิจกรรม YouTube Channel นะครับทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราจะทำการตั้งดวงชะตาของท่านให้ฟรีๆไม่คิดสักตุ้งสตังค์นะครับเพื่อเป็นการทราบลัคนาราศีเกิดของท่านโดยรายละเอียดได้แก่วันเกิดเดือนเกิดเวลาเกิดปีเกิดและจังหวัดเกิดเราคำนวณให้เสร็จแล้วท่านก็สามารถที่จะทราบลัคนาเกิดแท้จริงสามารถจะดูคลิปของผมหรือไปดูคลิปท่านอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันเพราะเราคำนวณลัคนาโดยละเอียดนะครับด้วยโปรแกรมมาตรฐานของอาจารย์บุญนาคทองเนียมเราไม่ได้กังวลหรือไม่ซีเรียสใดๆยินดีที่จะให้ทุกท่านได้รู้ลัคนาของตนเองเพื่อที่จะได้รู้ชะตาชีวิตของตนเป็นไปในลักษณะไหน นะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สิบห้าดาวพระพฤหัสบดีได้ย้ายราศีสู่ราศีธนูในวันที่สามและดาวพระเกตย้ายสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบสาม มีนาคมรวมไปถึงดาวพระศุกร์ได้โคจรวันที่ยี่สิบสามเข้าสู่เรือนพระราหูตอนนี้เนี่ยย่อมมีดาวสี่ดวงโคจรย้ายราศีพร้อมๆกันในเดือนเดียวกันย่อมส่งผลเอฟเฟกต์หลายๆเรื่องหลายๆราวสำหรับชาวราศีมิถุนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเริ่มแรกดาวพระราหูได้โคจรทับจุดเกิดของท่านแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะทำให้ตัวท่านเองนะครับอาจจะมีเรื่องมีราวขุ่นข้องหมองใจบ้างบางประการเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับ คือดาวกัมมะมากุมจุดเกิดอาจจะมีเรื่องมีราวเรื่องการงานที่ทำในอดีตเนี่ยอาจจะมีผลส่งให้ตัวท่านเองอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงนะครับต่อมานะครับมีดาวพระเสาร์โคจรเล็งเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของคู่ครองความรักดูเหมือนจะเสียหายเพราะว่าดาวพระเสาร์เล็งเขาเรียกพินทุบาทแต่ยังมีจุดที่ดีครับเสียไม่มากเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่สามมีนาคม เรียกได้ว่าเดือนนี้ เรื่องความรักชาวราศีมิถุนจะค่อยๆอัพลอยขึ้นมาสไลด์ขึ้นมานะครับคิดว่าจะเลิกแน่ไม่เลิกคิดว่ารักกันดีๆอยู่อาจจะดีขึ้นไปอีกก็ได้นะครับแต่ช่วงเวลานี้เนี่ยขอให้แนะนำให้ถูกศีลธรรมถ้าใครที่ ทำนะครับผมก็จะถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับพระดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งบางคนบอกดาวพระราหูมากุมจุดเกิดต้องระมัดระวังเกณฑ์ร้ายมากซวยมากมันไม่จริงนะครับยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีอยู่นะครับเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาช่วยเล็งดวงชะตาแปลว่ากิเลสมากุมจุดเกิดก็จริงแต่คุณยังมองหน้าออกไปเนี่ยคุณยังเห็นศาสนายังนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรเล็งดวงชะตาคุณคุณยังนึกมีสติบ้างไม่หลงระเริงจนเกินไปรู้อะไรควรไม่ควรมันไม่ร้ายแรงถึงขนาดนั้นแต่ก็ยังมีผลเสียบ้างตามหลักดวงชะตาของดวงดาวต่อมาในเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้นนะครับเรียกได้ว่าเกณฑ์การเงินช่วงช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะที่ดีเพราะดาวพระศุกร์ได้ขยับขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเจอกับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำถือว่ากำลังเรื่องของการเงินยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะครับรวมไปถึงการลงทุนใดๆก็ตามก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ขึ้นมาแต่ว่าจะบอกว่าโปรเจกต์ใหญ่เลยไหมก็อย่าทำใหญ่มากเพราะว่าดาวไม่ได้ส่งกำลังรุนแรงขนาดนั้นนะครับยังส่งกำลังได้แต่ว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสำเร็จเลยแล้วก็รุ่งเลยกลางๆขึ้นมานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งโอกาสดีมาแต่พอดาวพระเสาร์เขาจะมาตัดนิดนึงแปลว่าอย่าทุ่มเทเยอะจนเกินไปเดี๋ยวจะผิดหวังแต่ทุ่มเทประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จแน่สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ต่อมาในเรื่องของนะครับ เกณฑ์ในเรื่องการงานนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวแห่งการงานก็โคจรเป็นเกษตรเล็งดวงชะตาอีกแปลว่าโอโอกาสและโปรเจกต์ย่อมจะเกิดขึ้นกับท่านขอขอให้ท่านทำให้เต็มที่นะครับแต่ว่าอย่าได้ทำจนเกินกำลังตัวเองไปเพราะดาวพระเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนของมรณะเมื่อมะเร็งดวงชะตาแล้วเนี่ยจะมีจุดอยู่สองจุดหนึ่งก็คือดาวมรณะโคจรมะเร็งมีโอกาสสูญเสียมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสนะครับเป็นโรคเรื้อรังอย่างนี้ก็ได้ต่อมาดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวคาดของพวกราศีนระเมื่อราศีมิถุนเป็นคนคู่เป็นนระราศีดาวพระเสาร์เป็นดาวคาดก็โคจรมะเร็งแปลว่าท่านก็ต้องระมัดระวังเกณฑ์ของท่านเองขับรถขับลาเนี่ยถ้าขับเองขอให้มีสติให้มากๆอาจจะมีอันตรายได้นะครับในขณะเดียวกันอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งถ้ามีสติแล้วขับรถช้าลงก็รอดได้อย่างแน่นอนเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรในช่วงช่วงนี้ต้องใช้ดาวพฤหัสบดีโคจรคุ้มในเรื่องของเกณฑ์การเงินนะครับก็ยังถือว่าเป็นเป็นในทิศทางที่ดีจะถามว่าถูกหวยรวยเบอร์ไหมก็อาจจะมีโอกาสแต่เราแนะนำว่าจะถูก หวยรวยเบอร์เนี่ยมันจะฟุกฟุกแล้วท่านจะขี้เกียจจนเกินไปแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดในดวงชะตาก็คือตอนนี้ดาวราพะคือดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามีโอกาสได้ลาภจากงานที่ทำ มีโอกาสเรียกราคาได้สูงเช่นเคยทำงานเนี้ยเรียกหมื่นหนึ่งตอนเนี้ยทำงานเดียวกันแต่คุณเรียกสักหมื่นห้าหมื่นเจ็ดคนก็เอาคุณนะครับเพราะว่าดาวชะตาตอนนี้ดาวพระอังคารคือการกระทำอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่าคุณสามารถทำเงินและทำงานได้มากเรียกราคาได้สูงขึ้นกว่าเดิมเป็นต้นนะครับอันนี้ในเรื่องของชาวราศีมิถุนก็ยังมีจุดดีๆในดวงชะตาอยู่บ้างนะครับก็ต้องถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ทิศทางที่ร้ายเราก็ได้ย้ำเตือนท่านไปแล้วไม่มีใคร ดีทุกเรื่องหรือไม่มีใครร้ายทุกเรื่องนะครับทุกราศีมีดีและมีร้ายสวอปสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่าได้กังวลใดๆนะครับทุกดวงชะตามีทางออกอยู่ที่ว่าพื้นดวงแต่ละคนเป็นอย่างไรเราทายในภาพกว้างสำหรับชาวราศีมิถุนฟังแล้วอย่าได้ตกใจนะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์รวมไปถึงกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผมก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ